ครับพี่น้องครับ เป็นบักทันอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่พี่น้องผู้ใดสิมาสวนเสบียงบนดินนะครับ เขมราฐ อุบลราชธานี ต้องสั่งจองพุ้นเด้ครับ สำหรับไซส์มาตรฐานไซส์ส่ำบักแอปเปิลนะครับ แต่ว่าความหวานนี่ บ่าวสีซิมแล้วพี่น้องเอ้ย เทิงหวานเทิงกรอบนะครับ เนื้อนี่หลาย อุ้ย ตัวนี้บ่แม่นบักส้มครับ แต่ว่าบ่แม่นนะครับ พี่น้องครับ โอ้โห ผิวดีอีหลี โอ้โห แถบใดบ่ทันมีน่าสนใจนะครับ พี่น้องมาสวนเสบียงบนดินนะครับ เดี๋ยวบ่าวสิลักซิมเจ้าของมันก็อยู่ทางในนี่เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับเอื้อยครับ
สวัสดีจ้า ลักบักทันเอื้อยก็เห็นได้
<laughs> นับหน่วยไว้เลยนะครับตัวนี้
<laughs> อันนี้จะเป็นพรีเมียมเกรดของที่สวนนะ อันนี้ให้บ่าวศักดิ์ศรีชิมนะคะ
โอ้
เด็ดสดๆ
ครับ
จากต้นเลย
โอ้ มันส่ำบักแอปเปิลเขียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ผิวคือเป็นสีนี่ครับผม
พันธุ์นี้สุกเขียว
พันธุ์นี้สุกเขียว ชื่อสายพันธุ์ว่า
ราชาหิมะ
โอ้
ราชาหิมะค่ะ อร่อย
ที่หนึ่งเนี่ยเนาะ คำว่าราชากับผู้สูงที่สุดแล้ว
แม่น
ราชาหิมะ
สำหรับพี่ พี่ชอบสายพันธุ์นี้ที่สุด ในตระกูลพุทราไต้หวันนะ
แล้วลูกค้าที่เคยชิมเพิ่นว่าจังไดสำหรับสายพันธุ์ราชาหิมะ
ก็โอเคทุกคนเลยนะ
โอเคเลย
ค่ะ พอชิมปุ๊บสั่งต้นพันธุ์เลย
โอ้ ต้นพันธุ์เราก็มีอยู่แล้ว
มีค่ะ มีนะคะ
ราชาหิมะ
ชิมปุ๊บ มีต้นพันธุ์ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ชิมเขาก็จะยังไม่รู้ไง
เพราะว่ามันเขียว
ใช่ แต่เราต้องบอกวิธี ถ้าเราปลูกไปเรื่อยๆ เราจะรู้จักวิธีเก็บ
ครับ
เราจะรู้วิธีเก็บเนาะ เดี๋ยวพี่พามาดูเห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยคือยังไม่สุกเขาจะเขียว
โอ้โห อันนี้ผมว่ามันบักส้มเขียวหวานหลายหลายครับ
แม่น อันนี้ติดทีหลังลูกเล็กหน่อยนะ มันจะมีลูกใหญ่ๆ มา พี่พามาดู ปกติ
โอ้
พุทราสายพันธุ์นี้ใหญ่สุดประมาณ 5 ลูกโล
<laughs> 5 หน่วยโล
5 ลูกต่อกิโล
ฟังไม่ผิดนะครับ 5 หน่วยโล ส่ำแอปเปิลนะครับ
เนี่ย อันนี้พี่เก็บไปเยอะแล้วนะ เห็นไหม
เนี่ย โอ้ย
เห็นไหม สวย
ใหญ่มาก
ผิวสวย
ผิวสวยมากครับเพราะว่ามันคือเหลื่อมเนี่ย
ค่ะ
มันเหลื่อมเนี่ย มันเป็นที่สายพันธุ์เขาแม่นบ่ครับ
เป็นที่สายพันธุ์แล้วก็การดูแล ดูแลไม่ได้ก็ผิวลาย แต่พันธุ์นี้เขาจะทนโรคนะ ผิวสวย
ครับ
ดูลูกนี้แล้วว่าใหญ่แล้วนะ ดูลูกนี้ดิ
โอ้โห
นี่ เห็นไหม
โอ้ย
เนี่ย อย่างเงี้ย 4 ลูกโล
โอ้ ขนาดใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
เห็นไหม
มึงเด้อ ผมว่ากับลูกที่พี่ต่อย ผมว่าลูกนี้ลูกใหญ่แล้วนะ แต่ลูกนี้ใหญ่มาก
ใช่
4 ลูกโล
ใช่ ก่อนหน้านี้ที่พี่เก็บส่งลูกค้าไปแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ไซส์อย่างเงี้ย
ไซส์ 4 ลูกโล
4 ลูก 5 ลูก 6 ลูก
อ๋อ
4 5 6 ลูกโล อันนี้คือเราจะส่งลูกค้าทางออนไลน์ที่จองไว้ หรือลูกค้าหน้าสวนที่จองไว้นะคะ
ถ้าลูกค้าหน้าสวนเขามาเลยโดยที่บ่ได้จองนี่มีโอกาสได้
อาจจะมีไซส์เล็ก ไซส์ตกไซส์อะค่ะ
ครับ
ที่เวลาเราเก็บพุทราสุกเนี่ยมันจะมีคละกันอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะมีลูกเล็กๆ แบบเนี้ย หรือว่าไซส์ตกไซส์อะค่ะ มีให้ชิม
มีให้ชิม
ค่ะ มีให้ช็อปกลับบ้าน แต่ว่าไม่เยอะ ไม่เยอะค่ะ
โอ้ ไม่เยอะ
เต็มที่ก็เหลือไม่ถึง 10-20 โลต่อวัน
ครับผม
นะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ตอนนี้คือมันพี่ส่งตามคิวจองเท่านั้น
ครับ
นะคะ ส่งตามคิวจองเท่านั้นนี่มาดูต้นนี้เลยต้นน้อยๆเนี่ยเห็นไหม นั่น อันนี้เก็บไปแล้ว 50% นะ
โอ้โหเก็บแล้ว 50% ครับพี่น้องครับ
แมน
เออหน่วย
ผลขนาดใหญ่แล้วก็สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์หลักของที่สวน
สายพันธุ์นี้
ในปีหน้า
ในปีหน้าด้วย
ในปีนี้ดิปี 69 เนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ตัดหลังจากที่เราตัดเบอร์ 16 แล้ว
ครับ
พอเก็บผลพี่คิดว่าอันนี้สิ้นเดือนมกราเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วก็รีบตัดที่พี่จะย้ายเบอร์ 16 ขึ้นมาไว้ตรงนี้เพราะว่าระยะห่างเขาห่างกว่าข้างล่าง
ครับ
ห่างกว่าอีกหนึ่งแปลง
ถ้าใครมีพุทราอยากเปลี่ยนสายพันธุ์ ปีหนึ่งนี่ก็ให้ผลผลิตเลยต่อเนื่องเลย
ใช่
เสียบปีนี้ปีนี้ก็ได้เก็บคือกัน
แมน
เลี้ยงได้ใหญ่นี่คือปีเดียวกับใหญ่ซ้ำนี่หรอบ่ครับ
แมนถ้าคุณมีตอขอแค่คุณมีตอเนี่ยมาดูต้นนะดูต้นนี้ก็ได้ อันนี้เป็นตอเดิมนะนี่ตอเดิมเห็นไหม
โอ้โหมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ยหายโรคสมเขียว
นี่คือตอเดิม
ครับเลย
พอเราตัดตอปุ๊บพี่เอายอดมาเสียบปีที่แล้ว
ครับ
อันนี้เสียบช้าด้วยนะผลผลิตแปลงนี้มันเลยไม่ชนกันกิ่งเลยไม่ชนพี่เสียบช้า พี่ไปเสียบมีนาคมมันช้า
มันต้องเสียบเดือนไหน
ช่วงนี้แหละค่ะมกราถึงกุมภาเนี่ยใช่เสียบไปเลยถ้าต้องการเปลี่ยนสายพันธุ์นะ
ครับ
แต่ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนสายพันธุ์ไปตัดมีนาก็ได้เราตัดประมาณนี้
อ๋อกระทันอยู่
แมนแต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสายพันธุ์ตัดเตี้ยเลย
ครับ
เพราะว่าเผื่อปีถัดไปเราจะได้รักษาสายพันธุ์นี้ไว้โดยที่การตัดตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนสายพันธุ์ให้ร่นการตัดลงมาด้านล่าง
อ๋อ
แล้วก็ต้องตัดเร็วค่ะมกราตัดแล้วเปลี่ยนเลย
ตัดแล้วเปลี่ยนเลย
จะได้ทัน ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะยืดระยะเวลาออกไปเป็นกุมภามีนา ถ้าอากาศเย็นยาวนานก็ดีแต่ถ้าอากาศร้อนอ่ะความเสียหายมันจะเกิดขึ้น นะคะ ส่วนเรื่องการทำสาวเนี่ย เราสามารถทำได้ตั้งแต่มกราไปจนถึงมีนาคมหรือบางคนเมษายนก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่การเปลี่ยนยอด
อ๋อ
ต้องไม่ใช่การเปลี่ยนสายพันธุ์หมายถึงสายพันธุ์นี้ดีอยู่แล้วคุณแค่ตัดทำสาวเพื่อเอายอดใหม่
อ๋อแต่บางคนที่เข้าใจผิดว่าสามารถแต่งเมษาได้บ่แม่น
แต่ง
แต่งได้
แต่งได้แต่หมายถึงว่าสมมุติว่าพันธุ์นี้พี่ไม่เปลี่ยนแล้ว
ครับ
พี่จะเอาพันธุ์นี้แหละเดือนเมษาพี่ตัดก็ได้พี่ตัดตรงนี้
ก็แตกยอดไป
แตกยอดไปก็จับผาดข้างเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะเปลี่ยนสายพันธุ์คุณอย่าไปทำเดือนเมษา
ครับ
มันช้าเกินไปมันไม่ทันขาย
ครับผม
มันไม่ทันปลายปี69พูดง่ายๆ
ครับ
คุณต้องเสียเวลาไปอีกปีนึง
โอ้
บางคนน่ะไปเปลี่ยนยอดเดือนพฤษภาคมซึ่งอันนี้อันตราย อันตรายมาก ตรงที่ว่าถ้ามีฝนเริ่มฝนตกลงมา ถ้าเราตัดตอแบบเนี้ย ต้นน่ะ มันช่วงพฤษภามันต้นฝนมันร้อนเนาะ
ครับผม
ต้นเขาไม่มีใบให้คายน้ำน่ะ
ครับ
เสี่ยงที่ตอเนี่ยจะยืนต้นตาย
โอ้
มันเสี่ยงนะคะ มันอาจจะมีต้นที่ตาย
ครับ
เพราะพี่โดนมาแล้ว ตรงโน้นได้ปลูกซ่อมใหม่หมดเลย
โอ้โห โอ้ แต่ว่าหม่องนี้เนาะ เป็นภาพที่สวยงามแฮง หน่วยส่ำบัก เขาเอิ้นบักอีหยังเนาะ บักส้มเขียวหวาน พันธุ์ที่มันดังๆ เลยนะครับ
ถ้าส้มเขียวหวานก็ต้องเป็นเบอร์ใหญ่เลย เบอร์
เบอร์ใหญ่ครับ
เบอร์ 8
เบอร์ 8
เบอร์ 7 เบอร์ 8
โอ้โห
ประมาณนั้น เพราะว่าส้มเขียวหวานเบอร์ 6 เบอร์ 7 เนี่ยมันประมาณ 8 ลูกโลเนาะ
ครับ
อันนี้ 5 ลูกโล
5 ลูกโลเท่านั้น
ใช่
โอ้
ถ้าไซส์เล็กเนี่ย ไซส์เล็กลงมาหน่อย ไซส์ที่น้อง
ที่ผมถือเนี่ย
ประมาณ 6 ลูกโล
6 ลูกโล
มันจะใหญ่กว่าส้มเบอร์ 6 เบอร์ 7 นิดนึง
โอ้ เข้าท่าเด้อครับ
นี่ พี่น้อง มาดูไอ้เขียวๆ
ครับ เป็น
นี่ใหญ่ๆ อีกเห็นไหม
ที่คนมัก โอ้ ได้ราคาดีป่ะครับ ยามเขาขายสำหรับสายพันธุ์นี้
ดีมาก
ดีมาก
ค่ะ
ติดใจเลยว่าซั่นเถาะ
ใช่ คือถ้าเราทำรสชาติดี ผลผลิตคุณภาพดีอ่ะ ยังไงก็ขายได้
เคยมีลูกค้าซื้อซ้ำไหมสำหรับสายพันธุ์นี้
บ่อยค่ะ
บ่อยด้วย
ตอนนี้มีลูกค้าประจำ ตอนนี้พี่เก็บขายแค่ลูกค้าประจำ บางคนสั่งทุกอาทิตย์
โอ้
นะคะ บางคนสั่งทุกอาทิตย์ แต่รสชาติความหวานเราก็ต้องทำได้ด้วยนะ
ครับ
คือเหมือนกับถ้าเขาอร่อยอ่ะ เขาก็จะกลับมาหาเราเอง
ครับผม
แต่ถ้าชิมแล้วไม่อร่อย เขาก็จะซื้อเราครั้งเดียว มันมีนะ ไอสายพันธุ์เบอร์ 16 อ่ะ ที่พี่ปล่อยออกไปช่วงพฤศจิกายนน่ะ อากาศมันสวิงอยู่ช่วงนั้นน่ะ แต่พี่ก็รับเคลมถ้าลูกค้าแจ้งมาว่ามันไม่อร่อย คือถ้ามันโดนฝนตกใส่พื้นดินเนี่ย อากาศ ไอรสชาติมันจะออกข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลย
ปีนี้ฝนมันตกจนฮอดพฤศจิกา ต้นเดือนธันวายังตกอยู่
แมน แมน พี่ตอนนั้นน่ะ ช่วงนั้นพี่ได้เก็บผลผลิตทิ้งเป็นร้อยๆ โลเลย
ครับผม
รสชาติมันไม่ได้ มัน ถ้าช่วงนั้นน่ะ ถ้าลูกค้ารับได้ก็โอเค คือซื้อพุทราแถมพริกเกลือมันจะติดเปรี้ยว เราต้องให้หวานนะ ลูกใหญ่ๆ อ่ะ ติดเปรี้ยวหน่อยนึงอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะของการทานพุทราไต้หวันไง
ครับผม
ของเขาคือหวานใช่ไหม แต่ถ้าติดเปรี้ยวเนี่ย มันก็ไม่ใช่แล้วไง ก็คือ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนรับได้ก็ซื้อพริกเกลือ ไอ้ซื้อพุทราแถมพริกเกลือ
ในช่วงนั้นแต่ช่วงนี้หวานจ๋อย
ใช่ ไม่มีค่ะ พริกเกลือไม่มีแล้ว
คุณภาพ
นะคะ
ถ้าจะพริกเกลือก็จะมีแค่สามรสเนาะ
ใช่
ถ้าผู้ใดมัก มันจะเป็นรสชาติเปรี้ยวหวาน
แมน
โอ้ จัดเต็มนะครับ สายพันธุ์นี้มีที่
เห็นไหม
สวนเสบียงบนดินมีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
หอยจริงๆ เลย
ปีหน้าจะเป็นพันธุ์หลักนะคะ แล้วก็พบกันกับสายพันธุ์นี้ที่ไปรษณีย์ทั่วประเทศไทยได้
ครับ
สั่งผ่านไปรษณีย์ได้นะคะ
โอ้โห ปีหน้าได้เจอกันกับรูปแบบใหม่ของสวนเสบียงบนดิน
ใช่แล้ว
นะครับ จัดไป วันนี้แสงก็เริ่มจะหมดแล้ว ขอบคุณพี่ต้อยได้นี่
โอเค
<laughs> มันแสงจะหมด
มาถึงมืดไง มาถึงบ่าย
มาถึงมืด นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมอีกทีหนึ่ง
โอเค
ตอนนี้แสงเริ่มจะหมดแล้วนะครับขอบคุณพี่ต้อยมากๆ
จ้า
เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ